อุ้ยพี่จ๋าข่อยบ่เคยขับรถขึ้นทางแนวนี้จักเทื่อข่อยคือย่านแท้
บ่ต้องย้านรถคันนี้มันมี HSA อยู่
HSA มันเป็นแนวใด
มันคือ Hill Start Assist คือระบบซอยออกตัวบนทางลาดชัน ตัวนี้รถมันจะซอยหน่วงเบรกไว้3วินาทีเฮ็ดให้รถเฮานั่นบ่ไหลบนทางลาดชันตอนออกตัว แล้วเฮาจะรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจขึ้นในการขับขี่
อุ้ยคือรถแท้
ไปเลย
A few moments later.
อุ้ยคือเป็นตาย่านแต่พี่จ๋าทางลงข่อยคือหวาดเสียวแท้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ยคือขับแนวนี้คือบ่ใส่ปุ่มนี้
ปูมีหยังอ่ะ
กดเลยเป็น Hill Descent Control คือระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ตอนนี้มัน standby อยู่ การทำงานของมันจะทำงานตั้งแต่3ถึง20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงนี้เพียงแต่เฮาประคองพวงมาลัยอย่างเดียวเฮาบ่ต้องแตะเบรกหรือเหยียบคันเร่งเลย ถ้าเฮามีการแตะเบรกหรือเหยียบคันเร่งมันจะยกเลิกของเฮาอัตโนมัติเลยนะ ปุ่มนี้มันดีนะ
อุ้ยคือเลิศแท้เท่ากับบ่ต้องเบรกเวลาเราลงทางลาดชันแม่นบ่มันก็บ่เมื่อยขาเฮาติสั่น
แม่นแล้วบางหางนี่มีถึง10 ชั้นเลยนะเฮ็ดให้เฮาปวดขามีปุ่มนี่สบายไปเลย